สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่ที่3ครับคู่รองครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรวันนี้ครับ ระหว่างเจ้าสิงหาเล็กกับทางด้านของดาบดำครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าครับตอนนี้ หมดยก5ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราทำการรวบรวมคะแนนสักครู่ครับ ไปทางด้านของสิงหาเล็กหรือว่าของฝั่งดาบดำครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับ ชูไปด้วย มุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านของดาบดำครับ เอาชนะคะแนนทางด้านของสิงหาเล็กไปนะครับคู่รองศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันครับ ก็เป็นทางด้านของดาบดำครับเอาชนะไปนะครับ
ก็ได้ห้าก็ได้
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมครับคู่รองครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านของเจ้าสิงหาเล็กกันก่อนครับ
ใช่ครับไม่มา สิงหาเล็กเป็นไงบ้างวันนี้
มวยแบบนั้นก็ต้องให้ผม 3 ยกผมเตะ โดนใช่ไหม แล้วก็ยกสี่ไปโดนแล้วก็ยกสี่ผมก็ได้ยกห้าผมก็ได้ ผู้ก่อนก็ช่วย อะไรนะนายกเอ ของผมก็เป็นต่อ แล้วก็กรรมการบอกให้ตีตีตีบ้านนั่นแหละ ตีตัวเล็ก
แล้วไป สิงหาเล็ก
แบบนี้ต้องชนะมวยอ่ะ
นะอย่าง
แล้วยกห้าไปไหนอ่ะ
สิบห้าเลย
มายกสี่เอาผมยอมรับว่ายกสี่อ่ะโดนรุดแต่มายกสี่หลังจากโดนออกแล้ว
ฟังกันได้ไหม ทำได้
เป็นของเราทั้งนั้นเลย
จับยัง
แล้วยกห้าทั้งยกเลย ทั้งมองทั้งอะไร แบบนี้ต้องปิดกล่องตั้งแต่ยกสี่นะ
สิงหาเล็กเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ได้บ้างแบบนี้
จังหวะไม่พลาดตอนยกสี่ใช่ไหม ไม่พลาดบนหมัดนะ ยกห้าเนี่ยช่วงที่เราทำอยู่เนี่ยเรามั่นใจไหม มั่นใจใช่ไหม หมดตอนหมดยกนี่มั่นใจ แล้ว เป็นไงบ้างแก้มือไง มีการแก้มือไหมฮะ
เขาทำไม่ได้หรอกพี่น้ำหนัก
กัดไหม ได้ไหม
ไม่ได้เขาทำไม่ได้
เหรอถ้าชกใหม่พิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดต่อย
เขาทำไม่ได้หรอกวันนี้เขาปล่อยมาต่อย
อ๋อ
ตามหลักเขาทำน้ำหนักมาได้แต่เมื่อวาน
อ่า
น้ำหนักกี่โลพี่ น้ำหนัก
บอกแฟนมวยหน่อยเอาวันนี้นะ
กี่ 2 โล
บอกแฟนมวยหน่อย
วันนี้ทำให้กันครับขอโทษที่
เอาละครับไปไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้กันนะโอ้วันนี้นะ หมดยกดีเบียดไปเบียดมาเลยนะ
ก็อยู่ทางด้านของเจ้าสิงหาเลยครับนี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับ ก็ สูสีครับเบียดสูสีครับคู่นี้ แต่ว่าสุดท้ายกรรมการก็ ไปทางด้านน้ำเงินทางด้านของดาบดำครับ ชูมือให้ทางด้านของดาบดำเอาชนะคะแนนไปนะครับ เดี๋ยวรอทางด้านของดาบดำสักครู่ครับ ดาบดำมีอาชีพนะครับเดี๋ยวผมแอดมินมีจะสอบถามให้นะครับเดี๋ยวรอดาบดำสักครู่ครับผม น่าจะมีนะพี่เพราะว่าน่าจะขึ้นไปรับอาชีพอยู่นะครับ ยกให้ ถ้าเจ้าสิงหาเล็กมีเดินให้สุดนะครับผมมองว่ามีโอกาสครับมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะครับ ว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับเจ้าสิงหาเล็กนะครับถ้าเดินทำนะ แต่พอมาถอยนี่โอ้โห ก็เลยเป็นทางด้านของ ราคานี่ราคายกห้านี่มัน ปล่อยตัวมานี่อยู่น้ำเงินครับอยู่ประมาณ11ครับแล้วก็ปล่อยตัวมา ช่วงที่ต่างคนต่างไม่เข้านี่ไหลรองครับแล้วก็หมดยกห้านี่ ราคานี่กลับมาเสมอแดงนะครับ มีราคากลับมาเสมอแดงด้วยครับ แต่ว่ากรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปทางด้านน้ำเงินครับเป็นทางด้านของดาบดำครับก็เอาชนะคะแนน ด้านของสิงหาเล็กไปครับ ข้างบนมีตะโกนลงมาครับมีตะโกนลง ไม่มีอะไรครับก็แค่เสียงด้านบนล็อกนี่ตะโกนลงมาน่าจะด่ากรรมการครับแต่ว่า เรื่องอะไรก็ไม่แน่ก็ไม่ทราบครับน่าจะเรื่องผลมวยคู่เมื่อกี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเราทางด้านของดาบดำสักครู่ครับ ดาบดำนี่ น่าจะไปรับอัดฉีดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวแอดมินจะสอบถามให้ครับ ตอนนี้นี่คู่เอกนี่เริ่มยกแรกไปแล้วครับคู่เอกระหว่างด้านของปากกายเพชรครับอีมิเนนแอร์กับทางด้านของเจ้า สุริยาต่อโยธาครับ นี่ก็เริ่มยกแรกครับ
มวยแม่จะได้ทำให้ได้
เข้าไหนเข้าแดง
เชื่อที่อยู่แดงที่เราแปดสิบ
มาล็อกแดง
ไม่แดง
ใต้มันโอ้โหล้มมวย เขาขู่ตั้งแต่ในสนามแล้วว่าอย่าล้มนะตั้งใจ ใช่ ทั้งต่อจอด้วยนะ ดูก็ดูราคาก็ดูรู้เลยอ่ะ เข้าแอดทีนะ200,000นะยังไม่น่า
<laughs>
เดี๋ยวรอดาบดำสักครู่ครับนี่คู่เอกมีจบไปหนึ่งยกแล้วนะครับดาบดำยังไม่ลงมาครับ ไม่รู้ไปรับอัดฉีดอยู่ตรงไหนครับ
ยกห้านี่ ตีตัวเดียวหนีตาย
ดาบดำอยู่ไหนครับยังไม่ลงมาเลยครับพอมาแล้วมาแล้วดาบดำมาแล้วโอ้โห ไปรับอัดฉีดมาเยอะนะผมใส่ มาช้าเหลือเกิน เข้าไปเข้าไป
อ๋อเสีย มาเป็นไงบ้างวันนี้ได้ลูกไหน
ได้ยกสี่ครับลูกฟันศอกครับ
ฮะ อ๋อมา เอามาพูดคุยกับดาบดำนิดนึงดาบดำเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เต็มที่แล้วครับ
ฮะ
เต็มที่แล้วครับ
เป็นไงบ้างวันนี้แล้วเกมมันบีบยังไงอะ
หมดแรง
ฮะ
หมดแรงครับ
หมดแรงยกไหน
ตอนปลายยกสี่ครับหมดแรงเริ่มหมดแรงแล้วครับ
ไปยกสี่ เริ่มหมดแรงแล้วเอ๊ะเรามาแทนไหม
มาแทนครับ
มาแทนเลยแล้วรู้ตัว
ตามที่ต่อยเมื่อวานครับทำหนักไม่ได้ครับ เราเลยยกมาวันนี้ครับ
นะ อ๋อ เลยยกมาวันนี้
แต่ก็ซ้อมตลอดครับ
เรามั่นใจว่าเราชนะลูกไหนเขา
ลูกฟันศอกครับยกสี่ครับ
ยกไหน อ๋อยกสี่ ยกสี่พันสองที่
เหมือนจะได้นำเหมือนเขาจะ
ว่าเหมือนจะได้ไปเห็นอยู่ลูกนั้นนะ แล้วยกห้านี่มันเป็นยังไงเอามันบุเรงยังไงตอนนั้นคือพยายามป้องกันตัว
หมดเที่ยงแล้วหมดถัง
ฮะ หมดแล้วยืนให้ได้ใช่ไหม
ครับผม
ถามตรงๆเลยนะหมดยกห้านี่เรามั่นใจไหม
มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจนะ
ครับ
มั่นใจเป็นรองเขานะ
<laughs> มั่นใจใช่ไหม
นะหมดแล้ว
ไอ้ที่ถามนี่เพราะว่าราคาบนล็อกเนี่ยราคามาแดงหมดแล้วแต่เรามั่นใจนะ
มั่นใจว่าชนะเพราะว่าลูกนั้นน่าจะ
มั่นใจ
มันนับ
ยกสี่ใช่ไหม
ครับผม
ที่บอกคือยกสี่
มั่นใจลูกนั้นแล้ว
ลองมั่นใจยกสี่เหมือนเกือบได้นับนะ
ครับผม
โอ้โหดาบดำกลับมาแล้วนะ
ครับผมครับ
ชนะมากี่ไฟแล้วเนี่ย
เพิ่งชนะครับเพิ่งแจ้งเกิด
แจ้งเกิดเลยเอายินดีด้วยยินดีด้วยเอาบอกแฟนคลับติดตามหน่อยขอบคุณใครบ้างเนี่ยชัยชนะครั้งเนี้ย
ครับ ครับผมครับผม ผมฝาก ก็ขอบคุณทุกคนครับทุกกำลังใจครับขอบคุณโปรโมเตอร์ครับแล้วก็พี่เดียแล้วก็เกษมครับ
เอาขอบคุณผู้ที่อัดฉีดหน่อยนะเงินอัดฉีดเท่าไหร่นะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
130,000
แล้ว
130,000ครับ
นี่130,000เอ้ยลงกันไม่กล้าจับนานนะเดี๋ยว
จำเลยจำเลยจำเลย
หาย130,000จากใคร
ที่ยุทธศักดิ์แล้วก็พี่พงศ์
ยุทธศักดิ์ล็อกสาม
ทองคนแล้ว
ที่สองโอ้
ก็พี่แจ้ครับ
130,000 130,000ได้เยอะขนาดนี้เคยชกมวยได้เยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยครับนี่ครับครั้งแรกในชีวิต
โอ้ครั้งแรกนะเอาละครับผมโอ้ต้นเดียเกียรติเพชรวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับว่าเขาเกิดแล้ว แล้วก็
โอ้ครับ
ขอบคุณทางค่ายเขาด้วย ทางนนึกใช่ไหม หัวหน้าค่ายก็มีอะไรเวลามีปัญหาแกก็มาช่วยต่อยให้
อ๋อครับผม
มาอะไรมาแทนมาอะไรก็ให้ความร่วมมือกับบริษัทก็
ครับ
ไม่ทอดทิ้งกันนะครับไม่ทอดทิ้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โปรโมเตอร์เดียแล้ว
ครับ
ไฟหน้าเนี่ยวางน้องๆยังไง
เพราะครูชกเขาเยอะ
อ๋อเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แล้วนะครับตอนนี้ใครก็อยากต่อยกระดาษดำของหนูอ่ะ
พิกัดเท่าไหร่ เจอใครนะ
แพ้ตลอดต้องชนะ
ชกกับใครอยากชกใครตอนนี้อยากชกใคร
ก็แล้วแต่
พิกัดเท่าไหร่ที่เราคิดว่าเราชกได้ดีที่สุด
23
22 23
อ๋อ122 23เนี่ยใครก็ได้เนาะ
ไว้หน้าโรเบิร์ตไปโรเบิร์ตโรเบิร์ต
เดี๋ยวโปรโมเตอร์อยู่ใกล้
โรเบิร์ต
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 ที่สอนในวันเนี้ย
อ๋อ
โรเบิร์ตสอนมงคลการช่างตัวเท่ากัน
ถ้า เกิดเจอโรเบิร์ตเป็นไงบ้าง
ก็ต้องดูก่อนครับต้องไปแก้เกมก่อนครับ
เอาล่ะครับผมเอายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับโปรโมเตอร์เดียขอบคุณมากครับผม
ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศหลังเกมครับคู่ที่3ครับคู่รองวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของเจ้าดาบดำครับก็เอาชนะคะแนนทางด้านของสิงหาได้ไปครับคู่ที่3คู่รองวันนี้ครับจะติดตามคู่เอกครับคู่เอกนี่บริทีนี้เริ่มไปน่าจะ2ยกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจบคู่เอกนี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ อาชีพนี่130,000น่าจะ130,000ครับ